เตือนภัยครับ มาอีกแล้วฮะ ท่านเห็นรูปเมฆไหมฮะมันเป็นรูปทางด่วนมีตอม่อมาเลยฮะครับชัดเจนครับ ก็จะเกิดเหตุทางด่วนถล่มนะฮะ ครับ อันนี้หล่นมาทั้งกระบี่เลยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนพระรามสองคราวที่แล้วที่หล่นมาเอามาแค่อันเดียวครับอันนี้หล่นมาทั้งเส้นเลยครับ ครับก็ อาจจะเป็นสะพานเอ่อข้ามแยก ครับ ครับ ท่านดูฮะลักษณะนี้ฮะที่มันอยู่ในเมืองไทยอ่ะผมว่าน่าจะเป็นกรุงเทพอ่ะ ครับ พระรามสอง พระรามสาม พระรามเก้ามีไหมฮะแบบเนี้ย ครับแต่มันคือสะพานลักษณะนี้เลยที่จะหล่นครับก็ ถ้าเป็นแบบนี้ก็อีกไม่เกิน หกวัน ครับเกิดขึ้นจริงครับโอ้โหน่ากลัวนะครับถ้ามันหล่นมาทั้งกระบี่ครับไม่ใช่หล่นเป็นชิ้นส่วนคราวแล้วพระรามสองหล่นเป็นชิ้นส่วนเล็กๆใช่ไหมฮะ อันนั้นเด็กเลยครับอันนี้อันใหญ่เลยครับ ก็จะเป็นเหมือนอินเดียเลยครับ ที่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 ถล่มมาทั้งก้อน ครับ นับไปครับอีกหกวันครับภาพแบบนี้แบบนี้มันคือชัดเจนละแล้วเกิดขึ้นจริงครับ ก็ ท่านระวังตัวกิบเลยนะฮะ เอ๊แต่ก็ไม่รู้ว่าท่านจะระวังยังไง <laughs> ในเมื่อเราขึ้นขึ้นบนทางด่วนใช่ไหมแล้วเราจะทำยังไงเนี่ยครับโอ้โหมันปิดปิดประตูตีแมวครับแต่ฮะเพียงแต่เรียนให้ทุกท่านทราบว่าอีกหกวันจะเกิดเหตุสะพานทางด่วนถล่มมาทั้งเลนครับไม่ใช่เป็นชิ้นส่วน ครับพระรามสองพระรามเก้า พระรามสาม